ก็รอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้จะมาแจกรูปดาบนะครับ รูปดาบ เอาไปไว้แต่งภาพนะครับมีหลายๆรูปเลยนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะเสื้อเดยนะครับ ไม่เอายาวไม่เอายาว มีหลายรูปเลยครับ รูปแบบนึงครับ รูปรถเกี่ยวข้าวก็มีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ไหนวะ หรือเข้าผิดอันวะ มีหลายรูปเลยนะครับ มีหลายรูปเลย
มันมีหลายเรื่องฟังแล้วก่อน เนี่ยว่ามี
นี่ครับ รูปรถเกี่ยวอ๋อ ทำไมครับ กดก็มาใหม่ครับ ทำไมครับ ขออภัย ห้าม นี่ครับ กดดูเลยนะครับ กดดู นี่ สวยปะล่ะรูปดาบอ่ะ นี่ครับ ก็มีประมาณเท่านี้แหละครับ มีประมาณเท่านี้
คือละ10 เมตรเลยเนาะแต่ว่าได้ที่เดียว
สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ